สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้ามื้อนี้เพื่อนๆจ๋ายายน้องสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มนะคะเพื่อนๆจ๋า เฮ็ดหน่อไม้ส้มเพราะว่ายายน้องก็ได้หน่อไม้มานั่นล่ะจ้ะ ได้หน่อไม้มาแล้วได้หน่อไม้มาแล้วยายน้องก็มาคัดออกนะคะคัดเอาไอ้หน่อที่ยายน้องบ่เผานะคะ เพราะว่ามันมันมันจะสั่น ซึ่งมันมันจะสั่นนะคะสำหรับไอ้หน่อไม้ ที่ยายน้องคัดออกนะคะค่ะมันสั่นค่ะยายน้องก็จะ เอามาปอกนะคะเอามาปอกปอกเปลือกค่ะ ค่ะปอกเปลือกเพิ่นออกนะคะ ซึ่งการปอกเปลือกเนี่ยเราก็มีหลักการวิธีในการปอกเด้อค่ะเด้อค่ะผู้เฮ็ดบ่เป็นก็แกะจนเล็บหักพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะผู้เฮ็ดบ่เป็นก็แกะแกะแกะกาบจนว่าเล็บหักพู้นล่ะค่ะแต่ว่าเคล็ดลับในการไอ้ ปอกเปลือกหน่อไม้ดิบเนี่ยค่ะ ก็ผู้ลางคนเพิ่นก็สิปอกเทื่อละกาบเนาะค่ะเนาะค่อยลอกๆลอกๆออกเอานั่นเถาะค่ะแต่ละคนสำหรับยายน้องยายน้องก็สิใช้มีดนะคะใช้มีด มีดฝานฝานไอ้ไอ้ไอ้ลงไปฝานลงไปนะคะฝานสองด้านนะคะ ถ้าฝานสองด้านแล้วมันจะแกะง่ายค่ะมันค่ะมันเราจะแกะแกะแกะฉีก ออกเลยออกเลยมันจะง่ายค่ะ <laughs> นี่ล่ะคือ เคล็ดลับของการ ไอ้ เคล็ดลับของการ แกะหน่อไม้นะคะแกะแกะกาบหน่อไม้ออกนะคะกาก็แกะออกเรื่อยๆก็แกะแกะกาบหน่อไม้ค่ะค่ะ เพื่อเตรียมเตรียมที่จะ ให้เอาคุเอากับคุกระถังมาใส่กาบมันไว้ค่ะกาบเพราะว่าจ้ามันจะค่อยสิบ่ได้รกเราจั่งบ่ได้ตามเก็บทีหลังนะคะนี่ค่ะค่ะยายน้องก็จะแกะออกจั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่าเอามีดฝานไว้ ค่ะเราจะฝานไว้สองข้าง ถ้าเราฝานสองข้างมัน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 แกะง่ายค่ะเพื่อนๆจ๋า น่ะคือการเคล็ดลับของการ แกะกาบหน่อไม้เนาะค่ะเนาะก็ เราจะเฮ็ดหน่อไม้ส้มเราก็เราก็แกะออกจั่งซี้ล่ะแกะแกะกาบสดๆก็เราเอา เราเอาหน่อไม้สดๆเอามาเฮ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายน้องสิพาเพื่อนๆเฮ็ดนะคะพาเพื่อนๆเฮ็ดเนี่ยเอามีดปาดออกจั่งซี้ค่ะปาดสองข้างเลย <laughs> จ้าเดี๋ยวเราก็ฝานออกจั่งซี้ล่ะค่ะฝานสองข้างเลยแล้วก็ถากเอามีดมีดมีดเราน่ะถากลงไปถากลงไปสองข้างเลยค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็เอามีดเอานี่มาบังๆมีดแหน่นิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อเพื่อเราบ่โชว์มีดเกินไปนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะเราถากลงไป ค่ะถากเอามีดถากลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะถากไปสองข้างจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าถากข้างเดียวก็ ก็ ก็จะแกะยากคือเก่าค่ะ ถ้าเราถากสองข้างมันจะแกะง่ายนะคะ เราก็ฉีกออกตามรอยที่เรามีดปาด มีดฝาน มีดเฉือนไว้น่ะค่ะ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าเฉือนนะคะ อืม เราก็เฉือน เฉือนหน่อไม้ไว้จั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ นะคะ เราก็ปอกแล้วก็คือการ การปอก ปอกกาบหน่อไม้ค่ะ <laughs> อ่า ผู้นี่บ่เป็นก็คือเล็บหักไปพู้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ซึ่งการไอ้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็ยายน้องสิเป็นสิมักไอ้คือเอาหน่อนี่ล่ะค่ะเอาหน่อฮวกค่ะเอาหน่อฮวกมาเฮ็ดยายน้องมักค่ะแต่ว่าหน่อไม้ที่เฮ็ดได้สวยได้งามที่สุดก็คือไม้หน่อไม้ไผ่เด้อค่ะหน่อไม้ไผ่ที่ที่เอามาเฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มน่ะค่ะจะสวยจะงามคือคือหน่อไผ่น่ะค่ะงามแล้วก็แล้วก็ขาวขาวดีค่ะคือหน่อไผ่ค่ะก็อันนี้ของยายน้องนี่ก็มันเป็นมันเป็นหน่อฮวกเนาะค่ะก็ขาวแต่ว่าแต่ว่าเขาจะขาวออกออกแบบแบบเหลืองนิดหนึ่งน่ะค่ะครับคือคือหน่อไม้หน่อไม้ฮวกมันจะเป็นจั่งซั้นค่ะค่ะถ้าเราใช้แบบเอาไอ้หน่อไม้หน่อไม้ไผ่หรือพวกหน่อบงหน่อบงหน่อบงหน่อเปาะหน่อเปาะหน่อไม้ซางหน่อไม้ไร่น่ะค่ะเนื้อเนื้อหน่อไม้เนื้อที่เราเขาจะเอามาที่เราจะเอามาเฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มน่ะค่ะเนื้อเพิ่นจะขาวงามนะคะค่ะค่ะแต่ว่าของของยายน้องนี่มันเป็นหน่อฮวกค่ะมันมันขาวอยู่ค่ะขาวแต่ว่ามันจะบ่บ่ขาวสดใสคือคือหน่อไม้หมู่นั้นค่ะที่ยายน้องเว้ามาน่ะค่ะซึ่งหน่อไม้ไอ้ไอ้มันก็มีมันก็มีหลาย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 อย่างหลายหลายชนิดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋ามันก็บ่แม่นสิมีแต่หน่อไผ่หน่อไอ้จั่งซี้ค่ะก็พวกไอ้พวกไผ่ตงไผ่หกไผ่อิหยังซี้ค่ะเพิ่นก็ก็เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิดค่ะหน่อไม้ที่จะเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มจะเฮ็ดได้เบิดก็มันจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนน่ะค่ะความความชอบความไอ้ไอ้ไอ้มักมักเฮ็ดของแต่ละคนก็ก็จะเฮ็ดบ่คือกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ <chuckles> ค่ะค่ะปอกออกจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> แกะง่ายค่ะแกะง่ายถ้าเราเอามีดถากออกแล้วแล้วก็แกะง่ายค่ะเออ <laughs> แกะดึงออกดึงออกเลยน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าออกง่ายค่ะคันคันเราบ่เอามีดอืออือเฉือนออกก่อนจั่งซี้แกะยากค่ะแกะยากดีบ่ดีเล็บเล็บมือหักพู้นล่ะค่ะ ค่ะ เราก็เฉือนไปนำ แกะไปนำเนาะค่ะเนาะ ปอกไปนำค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็บ่ บ่เลือกออกมาเฮ็ดหลายดอกค่ะ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดเยอะค่ะ สำหรับเฮ็ดหน่อไม้ส้มรอบนี้ เพราะว่ายายน้องก็เคยเฮ็ดไว้ตั้งแต่รอบก่อนก่อนนี่ก็ ก็มีค่ะ ก็มีแล้ว ก็ยังกินบ่ทันเบิดเนาะค่ะ ก็ยังยังอยู่ที่ยายน้องเฮ็ดไว้น่ะค่ะ ก็นี่ก็คือเอามาเฮ็ด มาเฮ็ดเสริมอีก เพราะว่าเพิ่นได้ไอ้ ไอ้ที่เพิ่นเอาหน่อไม้ฮวกมาให้ที่ยายน้องเอาไปเผาน่ะค่ะ ยายน้องมาเลือก เลือกหน่อที่มันสั้นค่ะ ที่มันสั้น สั้นอีหลีค่ะ ที่มันบ่เหมาะสำหรับที่จะเผา ยายน้องก็จะเอามาแกะค่ะ เอามาแกะเพื่อเฮ็ด เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะ เพื่อนเพื่อนจ๋า ค่ะ ผู้ใดเฮ็ดสูตรใดสูตรใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อค่ะเนี่ย <laughs> สูตรของยายน้องก็สิ ก็สิแปลกหมู่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ สูตรการเฮ็ดไอ้ ไอ้หน่อ หน่อไม้ส้มยายน้องก็อาจจะบ่คือหมู่นะคะ หรือจั่งใดก็ขอให้เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าว่ายายน้องเฮ็ดนี่มันจะคือกับไอ้ที่เพื่อนๆเคยเฮ็ดเคยทำมาก่อนบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็ปอกค่ะ ปอกหน่อไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ปอกกาบมันออกค่ะ เราปอก ปอกกาบมันออกจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มา มาฝาน มา มา เรามาฝาน แล้วแต่ความ ความชอบความมักของแต่ละคนเนาะค่ะ การฝานไอ้ตอนหน่อไม้นี่ก็ได้ค่ะ ก็ซึ่งไอ้ ไอ้ ค่ะ <laughs> ซึ่งก็แต่กี้แต่ก่อนน่ะค่ะ แต่กี้แต่ก่อนแม่ แม่เคยพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แม่เคยพาเฮ็ด เฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มเนี่ยค่ะ ก็ซึ่งก็ ก็เราเฮ็ดอิหยังเป็นก็ ก็ ก็เพราะแม่เนาะค่ะ เพราะแม่ แม่เราพาเฮ็ด ถ้าแม่บ่พาเราเฮ็ดเราก็บ่รู้เนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือกันค่ะ เราเฮ็ดเป็น เฮ็ดอันนั้นเป็น อันนี้เป็นก็เพราะแม่เนาะค่ะ เพราะ เพราะเราก็เป็น เป็นไอ้ ไอ้ลูกผู้หญิงผู้หนึ่งน่ะค่ะ ก็จะ ก็ติด ติด ก็ ก็คือถึงแม้ว่ายายน้องนี่สิเป็น สิติดพ่อเนาะค่ะ แต่ว่า <coughs> พฤติกรรมยายน้องสิไปแบบทางพ่อ แต่ว่าไอ้สำหรับการฝีมือในการเฮ็ดอาหารการอยู่การกินนี่ก็คือได้จากแม่เนาะค่ะเนาะ คือแม่พาเฮ็ดค่ะ แม่พาเฮ็ด แล้วเราก็เคย ก็เฮ็ด ไปเฮ็ดช่วยแม่น่ะค่ะ นั่นล่ะเราก็เลยจำได้ว่าแม่ แม่เคยพาเฮ็ดจั่งซี้น่ะค่ะ ซึ่งไอ้ ไอ้สมัยก่อนน่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่จ้ะ เพิ่นจะอัด อัด อัดใส่ไหเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดใส่ไห ไหคือสมัยแต่กี้เพิ่นจะมีไหน่ะค่ะ ใช้ ใช้ไห ไอ้น้ำปลานี่เพิ่นว่าแม่นจำความได้ จำความได้ที่แม่เคยพาซื้อน้ำปลากินนี่ เพิ่นสิซื้อน้ำปลาไหเด้อค่ะ บ่แม่น บ่แม่นน้ำปลาขวดคือซุมื้อนี้ค่ะ ก็มันจะเป็นไหน่ะค่ะ ไหน้ำปลา เพิ่นเอิ้นว่าไหน้ำปลา ก็น้ำปลาก็จะอยู่ในไหนั่นค่ะ <laughs> <laughs> แม่นอีหลีค่ะ เราก็แกะแล้วล่ะค่ะ ก็คือ คือพ่อคือแม่ คือแม่ก็เพิ่นก็พา พาเอาไหตัวนั้นล่ะค่ะ ไหน้ำปลา หลังจากที่น้ำปลามันเบิดแล้วจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วเพิ่นก็เอาไหเปล่ามา มาล้างไว้นะ มาล้างไว้ค่ะ ก็ ก็จะเฮ็ดหน่อไม้ส้มน่ะค่ะ เพิ่น เอ่อ แม่พาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เคยฝานเป็นเด็กน้อยก็มาฝานหน่อไม้ส้มช่วยแม่ตั่วจ้ะ แม่ก็จะพาเฮ็ดแล้วก็เอา เอายัดใส่ในไหน่ะค่ะ เอาใส่ไห ไห คัน อั่น คันไหใหญ่เพิ่นสิเอิ้นไหซองเนาะค่ะ คันสมัยแต่กี้เพิ่นสิเอิ้นไหซอง ไห ไหใหญ่เด้อค่ะ ไหใหญ่ ไหใหญ่จะเอิ้นไหซอง แต่ว่าไหน้อยเพิ่นก็เอิ้นว่าไหน้อย เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นไหซองไหหยัง แต่ว่าไหใหญ่เพิ่นเอิ้นไหซอง ซึ่งก็ยายน้องก็บ่ได้สอบ่ได้ถามนำแหมว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยเอิ้นว่าไหซอง ในเมื่อไหมันใหญ่ก็คือบ่ว่าไหมันใหญ่โลดซั้นเดะ <laughs> ยายน้องบ่ได้สอลืมสอไว้ <laughs> ขอโทษเด้อค่ะ ผู้ใด ผู้ใดรู้จักคำว่าไหซองมันเป็นจั่งใดก็ ไอ้ เว้าให้ฟังแหน่เด้อค่ะเด้อ เว้าให้ยายน้องฟังแหน่ ให้คำตอบยายน้องแหน่ ไหซอง เป็นหยังเพิ่นจั่งเอิ้นไหซอง จ้ะ ตัวนี้ก็ยายน้องก็ลืมสอ เพิ่นพาเอิ้นว่าไหซองก็เอิ้นนำเพิ่นล่ะค่ะ เอิ้น เอิ้นนำพ่อนำแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อ่า แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มนี่ล่ะค่ะ ก็คือแช่ แช่น้ำแล้วก็เอามาเฮ็ด เฮ็ดคือ คือที่แม่เพิ่นพาเฮ็ดล่ะค่ะ ค่ะ เฮ็ดแล้วเพิ่นก็พาอัดเข้า อัดไว้ในไหเนาะค่ะเนาะ เพิ่น เพิ่นจะใส่ไห สมัยแต่กี้ใส่ไห เพิ่นก็ฉลาดเดะเนาะค่ะ คนสมัยแต่กี้เนาะ เอาใส่ไห ไหนี่ เพิ่น เพิ่นสิมีความหนา ความหนาของ ของไหน่ะค่ะ มีความหนา ค่ะ ไหนี่จะหนา หนาทางใน บัดนี้ แล้วเพิ่นก็จะมีความเย็น ความเย็นอยู่ในหั้นน่ะ อยู่ในไหน่ะ จะบ่ร้อนเด้อค่ะ บ่ร้อน อ่า แบบว่าเพิ่นเอาของอิหยังก็ตามที่ใส่ไว้ในอั่น ค่ะ อันที่ใส่ไว้ในไอ้ ไอ้ ไอ้ ในไหน่ะค่ะ เขา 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 เขาจะเย็นค่ะ เขาจะเย็น เพราะว่าสมัยแต่กี้เราบ่มีตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ไหนี่สิ ค่ะ ก็ ก็ ก็คือเป็นที่ปลอดภัยในการเก็บอาหารไว้ ไว้กินโดนนะค่ะ คือการถนอมอาหารไว้อีกอย่างหนึ่งนะค่ะเนาะ คือไอ้ ไอ้ แม่เพิ่นก็คา พาเฮ็ดน่ะค่ะ เพิ่นก็เคย เคย ยายน้องก็เคย เคยเฮ็ดนำแม่เนาะค่ะ ก็คือเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ล่ะค่ะ เฮ็ด เฮ็ดหลายหลายเยอะเยอะก็เอาใส่ไหน่ะค่ะ อัดใส่ไหไว้ อัดใส่ไว้ ใส่ไว้ ใส่ไว้ ซึ่งปากไหมันก็จะจ้อมเนาะค่ะ ปากไหนี่จ้อม ค่ะ ปากไหจ้อม มันก็พอเราจก จกได้น่ะ จก จก มือ มือจกลงได้ จกไห เพิ่นเอิ้นจกไหเนาะค่ะเนาะ ไอ้ อั่น คำว่าเพิ่นเอิ้นว่าไหซองนี่ ยายน้องสันนิษฐานว่า มันจะใหญ่แบบเราเอามือล้วงลงไป มันจะน้อยจะใหญ่ แขนเรามันจะสุด จะสุด จะข้าม ข้ามศอกมาพอดีค่ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าไหซองค่ะ ไห มันเป็นซองค่ะ คือยายน้องสันนิษฐาน เอิ้นเอาเองค่ะ เอิ้นเอาเอง เพราะว่า อ่า ก็คือใช้แขนเราเป็นที่วัดน่ะค่ะ ใช้แขนเราเป็นที่วัด <laughs> ค่ะ ยายน้องสันนิษฐานเอาเอง ค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะเดี๋ยวยายน้องก็พาปอกนะคะปอกปอกไปเรื่อยๆนะคะ ปอกหน่อไม้ไปค่ะก็เราก็คุยกันไปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าในขณะที่เราปอกหน่อไม้นี่ก็ได้ค่ะยายน้องก็ได้มาเว้าสู่เพื่อนๆเราฟังนะคะว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มคนสมัยแต่กี้เพิ่นเอาใส่หยังไว้นะคะเพิ่นก็เพิ่นก็บ่เอาภาชนะที่ใส่ก็บ่คือเราซุมื้อนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะภาชนะที่เพิ่นใส่มันก็จะบ่คือบ่คือกันนะคะ ค่ะนั่นล่ะเพิ่นก็เลย ไอ้ เพิ่นอันไอ้ไอ้หน่อไม้ส้มนี่เพิ่นเพิ่นบ่นิยมใส่ปิดเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่นิยมใส่ปิดค่ะ ก็เพิ่นจะเพิ่นจะนิยมใส่ไห ค่ะเอาใส่ไหก็คือยัดใส่ไหยัดแล้วก็อัดอัดแน่นๆนะคะเรายัดเอามือเอามือข่มข่มข่มให้เพิ่นแน่นๆลงไปนะคะให้เพิ่นแน่น พอเพิ่นแน่นแล้ว แน่นแล้วเพิ่นก็ข่มพยายามข่มข่มไว้ข่มไว้แล้วก็ข่มไว้ให้ให้มันมีน้ำมีหยัง เจือๆอยู่อยู่อยู่ข้างบนน่ะอยู่ข้างบนไหน่ะค่ะนั่นล่ะค่ะเพิ่นนี่ก็คือคือสูตรของโบราณเพิ่นน่ะค่ะแต่ว่ามันก็ไปลำบากตอนตอนกินเท่านั้นล่ะค่ะไอ้ไอ้ เราเอาหน่อไม้ใส่ไหน่ะไปลำบากสาเหตุที่ยายน้องว่าลำบากก็คือ ตรงตรงปากไหน่ะค่ะถึงแม้ว่าเพิ่นสิเอาอิหยังมาอุดมาอัดไว้ในก็ตามค่ะ คือมัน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 ถูกอากาศไงค่ะมันถูกอากาศมาตรงปากมันน่ะมันถูกอากาศแล้วหน่อไม้มันสิมันสิมีสีมันสิเปลี่ยนสีค่ะมันจะออกมันจะออกสีดำสีเทาสีเทาสีดำสีนี่เราก็เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ดำเนาะค่ะ มันดำอยู่หน้าอยู่หน้าไอ้ไอ้ ไอ้หน่อไม้เราน่ะค่ะก่อนเราสิกินจั่งซี้เราก็สิไปจกตรงนั้นน่ะออกทิ้งอะค่ะตอนตอนแรกก็ทิ้งเนาะค่ะทิ้งทิ้งทิ้งซะก่อนเพราะว่ามันสมมุติว่ามันมันเต็มไหจั่งซี้ค่ะเพิ่นก็เอาตรงปากมันเอาทิ้งซะก่อนเนาะค่ะเพราะมันบ่เยอะนะคะ <chuckles> หน่อไม้สวยหน่อไม้งามเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่า <chuckles> ก็ก็ก็แจะหน่อไม้ไปคุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าอ่า ก็จั่งซั้นล่ะค่ะเพื่อนๆที่ยายน้องเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะกันนั่นล่ะเพราะว่าในไหเนาะค่ะในไหเวลาเราจกจั่งซี้นะเราจกไหบัดนี้พอพอเราล้วงไปเที่ยหนึ่งสองเทื่อมันมันมันก็จะจะบกลงไปเนาะบกลงไปทีนี้มันก็จะเริ่มกว้างค่ะเริ่มกว้างนะคะ <chuckles> <chuckles> บัดนี้เพิ่นก็หน้าเพิ่นจะดำเยอะขึ้นกว่าเก่าเดะบัดนี้เราจะทิ้งตลอดบ่ได้นะคะแล้วก็เราก็พยายามขวัดมาไว้ทางข้างนะคะขวัดมาไว้ทางข้างนะคะเพื่อนๆจ๋าเอามาไว้ข้างข้างข้างหนึ่งค่ะแล้วเราก็จกไปแล้วเราก็ขวัดไปอีกแบบว่าเราเขี่ยไปเขี่ยมาแล้วเขี่ยปกบ่เราก็สิเลือกเอาแต่ตรงมันขาวๆนะคะเอามาเอามาเฮ็ดกินแล้วก็ตรงที่มันเปลี่ยนสีแล้วเราก็ก็จะบ่กินนั่นแหละค่ะมันคือมันลำบากมันบ่คือซุมื้อนี้ค่ะซุมื้อนี้เพิ่นฉลาดเพิ่นฉลาดนะคะไอ้เพื่อนๆค่ะจะจ๋าไอ้ชาวบ้านเราซุมื้อนี้ฉลาดค่ะ <chuckles> อ่าซึ่งตอนนั้นก็มาฉลาดตอนหนึ่งก็คือการเอาเอาเอาใส่ เอา เอาใส่ปิ๊บ เอาใส่ปิ๊บ ใส่ปิ๊บ อ่า ใส่ปิ๊บก็ได้ค่ะ ใส่ปิ๊บก็ได้ แต่ว่าการใส่กระปิ๊บนี่ก็คือป้องกัน ความป้องกันของ ของการใส่ปิ๊บก็คือ ก็คือไอ้ ไอ้ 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 เอา เอาถุงน่ะค่ะ เอาถุง เอาถุงยาง ถุงยาง ถุงพลาสติกเขาน่ะค่ะ เอา เอารองปิดซะก่อน เอา เอารองนะคะ แล้วเราก็ใส่ในถุงยางนะคะ ในปิ๊บนั่นน่ะ นั่นล่ะค่ะ อีกที อีกวิธีหนึ่งค่ะ คือการเก็บค่ะ เอาใส่ปิ๊บ มันก็ มันก็จะได้เยอะเนาะค่ะ ใส่ปิ๊บอะค่ะ ก็จะได้เยอะว่าซั่นเถาะ อ่า ไอ้ ไอ้ ไอ้แนวบรรจุ บรรจุใส่คนสมัยแต่กี้ก็ ก็มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ ก็ ก็ ก็มีเยอะอยู่ค่ะ แนว แนวที่เพิ่นใส่ค่ะ ค่ะ ซึ่งช่วงนั้นที่ยายน้องไปอยู่ ไปอยู่ในเขา ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดภูอยู่ในเขา ก็ซึ่งก็ได้หน่อไม้ หน่อไม้หกค่ะ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หกนะคะเพื่อนเพื่อนจ๋า ก็หน่อไม้หก ก็ซึ่งเพิ่นก็ ก็ ก็จะมีไอ้หน่อไม้หกนะ หน่อไม้หกนี่เพิ่นก็ ไอ้ ไอ้ ซึ่งก็ยายน้องก็เคย เคย เคยไปเอา ไปเอา ไปเอามาเฮ็ด ไปเอามาเฮ็ดหน่อไม้หกนี่สิมีอยู่บน บนเขาอยู่ด้านทาง ทางจะไปทาง ทางอำเภอเกษตรค่ะ หน่อไม้หกค่ะ จะ จะ จะอยู่ทางนั้นค่ะ อยู่ทางนั้นมีหน่อไม้หกค่ะ น่ะ หน่อไม้หกมันก็จะ มัน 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 มันจะ มันจะใหญ่อวบ อ้วน อ้วนค่ะ ไอ้เป็นลำไม้เป็นลำหยังมาแล้วมันก็จะใหญ่ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ค่ะ ใหญ่ค่ะ ไม้หก แต่เพิ่นก็บ่ บ่ค่อยนิยมเอาไม้ไผ่มาใช้ค่ะ เพราะมัน มันจะบ่แข็งแรงคือ คือไม้ฮวกค่ะ ไม้ฮวกนี่จะแข็งแรงค่ะ สำหรับไม้หกนี่สิบ่แข็งแรงค่ะ บ่แข็งแรง ไอ้ใบไม้หกน่ะค่ะ จ้า นั่นล่ะ ซึ่งบาดยายน้องก็เคยเอามาเฮ็ดบัดนี้ มันบ่มีไหแล้วก็บ่มีไห บ่มีไห บ่มีไอ้ ไอ้ ไอ้ถุงพลาสติกใส่จ้ะ ยายน้องคิด คิดหาแนวสิ สิใส่ อ่า ยายน้องก็เอาไอ้ ไอ้แกลลอน แกลลอนน้ำน่ะค่ะ แกลลอนน้ำมันสีดำดำเนาะค่ะ สีดำ แกลลอนน้ำสีดำ สมัยแต่กี้ใช้แกลลอนเนาะค่ะเนาะ ใช้แกลลอนตักน้ำค่ะ ตักน้ำก็ยายน้องก็จะ พอ พอเพิ่นไอ้ตรงปากมันขาดมันหยัง ยายน้องก็สิมา มาตัด ตัด ตัดให้ พอเราล้วง เอามือล้วง ล้วงได้ค่ะ ล้วง ล้วงไปในไอ้แกลลอนได้ ยายน้องก็สิอัดหน่อไม้เข้าไว้ ไว้ในแกลลอนนี่ล่ะค่ะ <laughs> อัดหน่อไม้ส้มไว้ ก็ มันก็ลักษณะมันก็คือนำใบบัดนี้ คือมัน มัน มันจะบ่หนาคือไอ้ คือไหเดะค่ะ ข้าง ข้างแกลลอนน่ะมันจะบางนะค่ะ มันจะบ่ บ่ บ่คือหนา ทีนี้ข้างแกลลอนน่ะเพิ่นก็ หน่อไม้ก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนสี กลายเป็นสีดำน่ะค่ะ สีดำ สีดำค่ะ นำ นำข้างแกลลอนเพิ่นนี่ เพิ่นจะ หน่อไม้เพิ่นจะกลายเป็น เป็น เป็นดำนิดนิดค่ะ เวลาเรา ไอ้ สิเอาออกมากินเราก็เขี่ยออกคือกันล่ะค่ะ นี่ก็ได้ เพราะว่ามัน มันบางไงค่ะ มันบาง มันบ่หนาคือไอ้ ไอ้ มันบ่หนาคือไหค่ะ แล้วก็ความเย็นเพิ่น เพิ่นก็บ่มีคือไหนะคะ ก็ต้องพยายามเก็บหลบในที่ร่มค่ะ บ่ บ่ให้เพิ่นโดนแสงแดด บ่ได้โดนอิหยังค่ะ แต่ไหนี่โดนแสงแดดก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ไหเนี่ย ไหเพิ่นมันหนาค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ <chuckles> เอา เราก็ปอกหน่อไม้ไปเรื่อยๆแล้วก็ปอก ปอกค่ะ อยากซื้อก็ ก็ ก็เยอะอยู่ค่ะ เยอะ หน่อไม้ก็ว่ามันบ่เอาไว้เยอะก็ปอกก็นานแล้วค่ะ <chuckles> นึกว่ามันสิบ่เยอะ <chuckles> อ้าว ปอกหน่อไม้ช่วยกันเพื่อนๆจ๋า อ่า ปอกหน่อไม้ไปนำคุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เออ เราก็ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ มันได้มาแล้วก็ก็ต้องเฮ็ดก็ต้องทำเนาะค่ะ เฮ็ดไว้เป็นการถนอมอาหารไว้ถ้ากินโดนเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า อืม <chuckles> ซึ่งก็เฮ็ดรอบนี้ก็คือสิ คือสิบ่แล้วดอกค่ะ เฮ็ดรอบนี้บ่แล้ว คือสิบ่ทันได้สำเร็จเป็น เป็นหน่อไม้ส้มไปได้ดอกค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่ามันตั้งแต่ปอกนะก็ช้าแล้วแหมค่ะ มันก็นานแล้วคือว่าหั้นล่ะ เอ้า ปอกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพื่อนๆ <laughs> มัน มันบ่แล้วใน อี พี นี้เราก็ไป มันไปแล้วใน อี พี สองพู้นล่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า อ่า อี พี นี้เราก็ปอกแต่หน่อไม้นี่ล่ะ ปอกหน่อไม้ซะก่อน <laughs> มื้อนี้พาเพื่อนๆปอกหน่อไม้ <laughs> ผู้ลางคนก็สิเล็บหักไปติล่ะเนาะ <laughs> เออ ปอกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่ามัน มันยังบ่เสร็จสิ้นค่ะ ค่ะ ฮะ <laughs> นั่นล่ะวิธีปอก ปอกหน่อไม้นะคะ ปอกหน่อไม้ให้ ให้เพิ่น ให้เพิ่นปอกง่ายก็ที่ ที่ยายน้องพาเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะ เอา เอามีด เอามีดแซะ แซะลงไป แซะลงไปสองด้านค่ะ แซะลงไปสองด้านทีนี้เราก็แกะ เราก็ฉีก ฉีกออก ถ้าแซะด้านเดียวเราก็ต้องแกะแบบนั้นล่ะ แกะ แกะ ถ้า ถ้าแซะด้านเดียวแล้วค่ะเนาะ มัน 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 มันจะแกะ จะแกะยากกว่า กว่าที่เราแซะสองด้านค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเราแซะสองด้านเนี่ยจั่งซี้ค่ะ อ่า ดึงออก ดึงออกง่ายค่ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าแซะสองด้าน อ่า จำไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า ผู้ใดอยากปอกหน่อไม้ง่าย ให้เฮ็ดจั่งซี้ บ่ บ่ได้เลือกว่าจะเป็นหน่ออันนี้หรือหน่อหยังก็ตาม ว่าแต่แต่แม่นหน่อ ว่าแต่แม่นหน่อ หน่อไม้น่ะค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้สดทุกชนิดที่เราจะปอกน่ะค่ะ คือเราใช้มีดน่ะค่ะ แซะลงเลย อ่า แซะหรือเพิ่นเอิ้นเฉือน เฉือน แซะ อา เฉือน เฉือนเพิ่นก็เอิ้นเนาะ แซะ หรือมีดแซะพะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ถากลงน่ะ ลงทั้งข้างน่ะ ทั้งข้างสองข้าง สองข้างเด้อค่ะ ถ้าข้างเดียวก็เฮ็ดยากคือเก่า ถ้าสองข้างนี่ก็ง่ายขึ้นค่ะ ง่าย ง่าย แกะ แกะก็ง่ายเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า แกะง่ายอีหลีถ้าเราถากไปสองข้างนี่ค่ะ น่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าผู้ใดที่บ่บ่ทันได้เฮ็ดลักษณะนี้ค่ะก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อก็บ่ได้เลือกว่าจะจะเป็นแค่หน่อไม้ฮวกนะคะที่เราจะถากสองข้างได้จะเป็นหน่อไม้เขียวที่หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหน่อไม้หยังเพิ่นเพิ่นเลี้ยงเพิ่นหยังค่ะเฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้เบิด <laughs> ค่ะถากออกสองข้างเลยค่ะเฮ็ดได้เบิดนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าเราก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ <laughs> คันเราถากออกมันเฮ็ดง่ายอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋าอืมค่ะแกะเราก็เอากาบอ่าเอาเอาไอ้กาบมันเราก็ใส่ยายน้องก็ใส่ถังเลยค่ะไว้ใส่ถังเพื่อเพื่อที่จะได้เอาไปทิ้งง่ายเอาไปทิ้งก็เอาก็สิบ่สิบ่เอาใส่ไอ้พืชโดยตรงเด้อค่ะถ้าเป็นหน่อไม้เนี่ยอย่าเอาไปเอาเปลือกหน่อไม้เนี่ยอย่าเอาไปใส่พืชโดยตรงเด้อค่ะเด้อเอาไปใส่พืชโดยตรงถ้าเพิ่นเหี่ยวหรือเพิ่นอันนี้มาเพิ่นเน่ามาน่ะค่ะเพิ่นเน่ามาแทนที่เพิ่นสิเป็นปุ๋ยเพิ่นสิเป็นเพิ่นสิเป็นพิษสำหรับพืชนำเด้อค่ะพืชเราตายเด้อค่ะค่ะพืชเราตายค่ะมัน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 จะมีพิษมันจะมีพิษของเพิ่นนั่นล่ะค่ะก็คือสารน่ะที่ว่านี่ล่ะค่ะสารสารไอ้ไอ้ตัวนี้ล่ะค่ะแต่ถ้าเพิ่นจืดแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะเอาไปทิ้งแบบแบบเราถิ้มบ่ต้องใส่แบบกองใหญ่ๆน่ะก็บ่ต้องเฮ็ดเป็นกองใหญ่ถ้าเฮ็ดแบบยายๆไปน่ะบ่เป็นหยังค่ะคือมันเป็นส่วนน้อยค่ะจะกลายเป็นปุ๋ยได้พอดีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเราเอาแบบไปกองเต็งๆเต็งๆกันไว้น่ะจะเป็นพิษนะคะค่ะค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งก็มาถึงตอนนี้แล้วยายน้องก็ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆนะคะค่ะบ่ว่าเพื่อนๆสิมาหน้าไลฟ์หรือผู้ที่อยู่มาเบิ่งย้อนหลังให้แก่ยายน้องยายน้องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งก็ อี พี นี้มันก็คือสิ